จัดเทอร์โบพร้อมส่งครับพรุ่งนี้ใส่ ตระกูล สี่สิบ ของ Ford ครับ เทอร์โบเดิมเป็น Garrett เอ อาร์ สี่สิบแปด แต่ว่า อาการหนักเกินครับ ซ่อมไม่ได้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะฮะ ซ่อมไม่ได้ก็เลยจัดสเปคใกล้เคียงไปครับ เป็น Garrett เอ อาร์ สี่สิบสอง ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมครับ แต่ว่า เป็นโครงซิ่งด้วย ตัวนี้ลูกค้าเคยเปลี่ยนโครงซิ่งไปแล้วสำหรับตัว ตัวเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ ตัวนี้ครับ เคยเปลี่ยนโครงซิ่งไปแล้ว แต่ว่าโครงซิ่งตัวนี้ไม่สามารถใส่กับโบตัวนี้ได้นะครับ ก็เลยต้องจัดใหม่ยกลูกเลย ตัวนี้ไม่ถึงหมื่นครับ พร้อมโครงซิ่ง เอ อาร์ สี่สิบสอง รับประกัน สอง เดือนหลังติดตั้งครับ มีปัญหารั่วซึมเปลี่ยนคืนได้เลย เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้ครับ มีอีกหลายเจ้าเดี๋ยวต้องเคลียร์ ก็เดี๋ยวถ้าสนใจยังไงก็ สอบถามได้เลยครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับผม